ทักทายก่อนไหมคะ
ครับผม
วันนี้คุณฮั่นคะช่วงนี้เนี่ยทำอะไรอยู่มีผลงานอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้นะฮะก็ มีซีรีส์ DOC ครับผมก็เพิ่งไปโปรโมทมาเมื่อเช้านี้นะฮะก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
ค่ะ อุ๊ยตกใจเดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ป้ายไฟยังไม่มาตอนนี้มาแล้วนะคะใหญ่มาก
ครับ <laughs> ครับผม
โอ้โหนะคะผลงานเยอะขนาดนี้คุณท่านคะงานเยอะงานแน่นทุกวันคิวทองขนาดนี้ทำยังไงให้แบบว่าแฟนๆเนี่ยนะคะรักคุณท่านขนาดนี้คะเนี่ย
คือโดยปกติส่วนใหญ่เวลาผมทำงานเนี่ยก็เสร็จงานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ฮะก็จะแบบมีการถ่ายรูปกับแฟนคลับหรือว่าแบบถ้าเราแบบไม่มีไปงานต่อหรืออะไรยังไงเนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันนิดนิดหน่อยฮะแต่ถ้าเกิดวันไหนแบบรีบจริงๆเนี่ยก็จะมี
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
การติดต่อกันทางโซเชียลครับผม
อย่างว่าลง
ที่
Instagram Facebook อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ครับผมใช่ก็จะคุยกับเขาในนั้นมีคำถามถามมาเราก็ตอบอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็พูดถึงนะคะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีการสื่อสารแล้วนะคะก่อนที่เมื่อกี้เข้าไปเห็นคุณท่านนั่งอยู่ในห้องมีโทรคุยโทรศัพท์มีแท็บเล็ตมีหลายเครื่องขนาดนี้แต่ว่างานแน่นขนาดนี้คุณท่านสามารถ ไปชำระบริการยังไงคะ มีเวลาบ้างไหมเนี่ย
คือ จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าเราน่าจะเลือกเครือข่ายที่เหมาะสมกับตัวเองก่อน
ค่ะ ค่ะ โอ้ยยืนอยู่ตรงนี้นี่ใช่เลย
อันดับแรกนะฮะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยส่วนหนึ่งคือผมทำงานเนี่ยค่อนข้างหลากหลายสถานที่มากๆแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบ
ค่ะค่ะ ค่ะ
มีเขาเรียกว่ามีสัญญาณมีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ มีเวลาจำกัดด้วยนะคะระยะทางต่างๆค่ะ
ใช่ครับผมก็ ใช่ ในตรงนี้ฮะก็ต้องมีในเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับตัวเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ บอกเลยนะคะวันนี้ที่ AIS Shop ของเราเนี่ยมีบริการนะคะ Digital Service คุณท่านสามารถมาเวลาไหนก็ได้มาชำระค่าบริการต่างๆได้อีกด้วยนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้คุณท่านเมื่อกี้ก่อนที่จะออกมาเนี่ยได้ชมบรรยากาศด้านใน AIS Shop หรือยังคะ
ดูแล้วครับผม
เป็นยังไงบ้าง
ใช่ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าสวยมากๆครับผมแล้วก็ดูดีมากๆ
ค่ะ
มีอุปกรณ์มีแกดเจิตหลายอย่างมากๆที่ผมเชื่อว่าน่าจะตอบโจทย์ของทุกคนได้เป็นอย่างดีครับผม
ค่ะ ค่ะ นะคะก็เรียกว่า ศิลปินหนุ่มหล่อของเราหล่อไหมคะหล่อไหม อ๋อก็นึกว่าไม่มี feedback เลยอ่ะนะน่ารักไหมน่ารักไหม กอดได้ไหม อ้าวไม่ได้สิ <laughs> อันนี้จะได้เหรอให้เลยเหรอนะคะก็เรียกว่านะคะคุณท่านการันตีขนาดนี้นะคะก็อย่าลืมมาใช้บริการกันแล้วก็เชิญชวนแฟนคลับเพื่อนๆนะคะมาใช้บริการกันแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวให้คุณท่านพักผ่อนก่อนเดี๋ยวช่วงท้ายวันนี้ค่ะนะคะคุณท่านจะกลับมาพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตอีกด้วยขอบคุณคุณท่านนะคะ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับผมครับ
ก็เรียกว่านะคะศิลปินนะคะของเรากล้าการันตีแบบนี้แล้วก็วันนี้นะคะมาร่วมแชร์ประสบ